โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจัดไอดีสวยมา อีกหนึ่งตัวนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,499 บาทนะครับผมไปในดีระบบ แอนดรอย นะ ก็มีเพชรอยู่ 3,000 เพชรเลยนะครับ สำหรับการ์ดก็นิโคนะ ตัวนี้จัดว่าเด็ดเลย ก็ ยัดคุมเต่าเอาไว้นะครับ มีดาตายัง ไอริน การ์ดพร้อมเล่นนะ การ์ดโหดๆไฟรี่ ดาร์คลูเซีย มีเฟย์ด้วยนะครับ การ์ดมีประมาณนี้เลย 1,499 บาทนะครับผม ใครที่หานิโคไปเล่นอยู่นะ ตัวนี้เด็ดจริงๆนะครับ เพราะว่า มันกันนาเดียดึงได้นะครับสำหรับนิโค เวลาที่มันมีโล่ป้องกันนะ มันสามารถแบบ กันนาเดียได้อะและเป็นตัวที่ ล้มละลายได้โหดมากนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นจี้เครื่องรางนะครับ ก็มีประมาณนี้เลย มีแปนจรวดเวล่า โอ่งดูดนะครับ ก็มีประมาณนี้นะ ต่อไปก็เป็น option นะครับผม เดี๋ยวจิ้มให้ดู มีลูกบอลสีทองด้วย แปนราชานะครับ แปนราชา เล่นกระดาน ราชามาเบิลนะ แล้วก็โอ่งดูด เป็นน้อปอกเกาะ ตัดนางฟ้านะครับ แปนจรวดเวล่า เบิ้ล 25% นะ แล้วก็หมวกสงกรานต์ เอ้ยไม่ใช่ หมวกฟักทองนะครับ พูดผิด ก็จี้ออฟนะ พร้อมเล่นเลย สวยๆนะครับ คุ้มกว่าเติมเกมเองแน่นอนอ่ะ ใครนะครับ อยากได้นิโคหาเล่นนะ ตัวนี้ ตอบโจทย์แน่นอน สำหรับใครที่สนใจซื้อนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปก็ทัก Facebook หรือแฟนเพจเข้ามาได้เลยครับ